สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับช่องครัวคุณตั๋วครับพี่น้องฮอก็แล้วการแล้วงานพี่น้องโอ้หน้าสีดำเรียบร้อยนะพี่น้องนะวันนี้ตอนกิ่งใหม่เขาก็มาครับวันนี้เปล่าหลายนะครับด้วยความหิวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นะครับเอาบริษัทอันนี้ปานใดนะครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับนี่กับเมนูปากหนามวัวครับพี่น้องโอ้ที่รอคอยได้อพี่น้องครับพี่ ตอนใหญ่ๆ ทั้งหน้าทั้งหลังต้มสี่ชั่วโมงพี่น้อง ก็สิได้นะครับกับทอดไก่พี่น้องทอดน่องไก่แซ่บๆนี่นะครับหอมๆแล้วก็ลวกเส้นแกมบักเขือแกมเมนูพิเศษครับตำหุ่งครับพี่น้อง มาบ่บ่หลายอย่างครับเต็มถ้วยเต็มจานครับวันนี้ครับบ่มีข้าวพี่น้องกินกับลวกเส้นนะ จวดครับ อืมสิตัดอันนี้สู้พี่น้องกัน
ไปเขาใกล้
บ่ได้หั่นนะพี่น้อง บ่ได้หั่นมากกว่านะครับ เพราะว่า อยากถ่ายแบบ exclusive นะ โอ้ สงสัยงัวตัวนี้มันจะเป็นง่วน
ๆขนาดกรรไกรยังหยาบปะเนี่ย
กันไก่ยังตัดบ่เข้าพี่น้องสักยันมาบ่หึ
กินได้บ่
เอาเอาเอา สักกัน
คนหิวก็หิว
โอ้ คนหิวก็หิวเด้ออดเอาเด้อสักวันนะครับ บ่ยากพี่น้องเอา นะครับ
จับบ่
เอาจานมาบ่
บ่
ตักใส่นี่ดิโอ้ปวดแขนแห้ง <laughs> มันยกสูงนะพี่น้อง แบบสารบัง โอ้
ตอนนี้หน่อย
เอาพี่น้องกินจวดรถเอา
แบบว่าลืดๆเลย
โอ้ อัศจรรย์เมโอครับเอาดื้อรวด อืม
นั่งดีๆลูก
ป่วยไปทางตะเวนตกดิน
<laughs> แท็กซี่มืดแท็กซี่แจ้ง
อืมจะป่าป่าอยู่หมองนี้หน่อยนะครับ หวานขึ้นอืม
หอมเด้ อืมคำนี้เลย
ว่ามีไหม อืม กึดกึดกึดแห้ง <laughs> นางกระติกบ่เนี่ย อืม ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บเนาะ ปากน้ำเนี่ย อืม
นะ
แม่นบ่เนาะ
นั่งดีๆไม่เห็นเหรอ
เลือกเอาอันใหญ่มันมากครับพี่น้องนึกว่าแต่มันสิพลอย
นั่งดี
อืม
เก้าอี้มันเล็กอะ
ๆอ่านั่งดีๆสิ
อืม
เรียกว่า
อืมยื้อเอา อืม ลวกเส้นครับพี่ เส้นเล็ก โอ้
มีสูงมานำสามเทื่อ
เอาเนี่ยใส่ส่วนพี่น้องเล็บดำจังหน่อยครับเป็นงานก็แล้วอืม อืม แบบฟูมาทั้งไง
พ่อไปไหมนะ
ดกแห้ง ครับดกแห้งครับ มันจะแตกกัน กินกันครับ
มันแตกหลาย
ตัดมันดู
มันได้ใบใบใหญ่บ่
กินกับลาบทับลาบเท่าพี่น้องแซ่บ แบบดู ไก่คือตอนนี้ถึงฮะ อบหมออบลมร้อนเอาครับ แซ่บหลายพี่น้อง มะเขือคำหน่วย เยี่ยม
ยังบ่เผ็ดดอก
ต่างหิวเลยพี่น้องนะ หิวดีบ่บ่หิวเด่นนะ หิวดีบอกจนปากเปล่า
อกไก่อร่อยไหมไม่กิน อืม
แซ่บพี่น้อง อืม
เส้นไทยกระเทียมเจียวหอมดี
กรอบแห้ง
ทำไมไม่รีบแล้วอ่ะ เอาเส้นไหมลูก
เค เอฟ ซี ตอนนั้นอร่อยมาก
อร่อยเท่าไก่ไหม
อร่อยเท่าไก่
อืม ตอนนี้พี่น้อง
อร่อยไม่เท่าไก่เลย